ขอเอารั้วออกด้วยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเดินไปประชุมไม่ได้ แล้วก็อย่าให้คฟ.มารับเราอีกนะคะ เราไม่โอเคค่ะ ใช่ไหมพี่น้อง ขอบคุณมากค่ะ อ้าว
ท่านคะ ท่านคะ
มาไม่ทันแล้ว โอ้ พรุ่งนี้เขาจะทำงานให้แล้วไง ยอมอีกวันหนึ่ง ยอมอีกวันหนึ่งนะ
อย่างนี้
ถ้าพรุ่งนี้ไม่ทำงานต้องลงโทษนะพี่น้อง
อย่างนี้ถือว่าการนัด 9 โมงครึ่งพรุ่งนี้เป็น เขาเรียกอะไร
นิมิตหมายที่ดี
เขาเรียกเป็นการไถ่โทษแล้วกัน คือปกติที่ผ่านมาเราอาจจะไม่เคยเจอแบบนี้นะครับ ก็คือว่าถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีเนาะถึงแม้ว่าการเริ่มต้นจริงๆหน้าวันแรกมันจะไม่ดีก็ตาม
หัวหน้า
แต่ว่าคือเป็นการแสดงความจริงใจความมุ่งมั่นนะครับ ที่ทางรัฐตัวแทนรัฐบาลคือตอนนี้ ก็ต้องถือว่าทางท่านรัฐมนตรีนะครับท่านธรรมนัสพรหมเผ่า เป็นตัวแทนคณะเจรจาของฝั่งรัฐบาลอย่างเป็นทางการนะครับ ตอนนี้ท่านได้รับแต่งตั้งทางครม.เรียบร้อยดังนั้นแล้วเนี่ยในการผลในการเจรจาต่างๆนะครับ การทำอะไรต่างๆมันก็จะถูกบันทึกนะครับที่เป็นหนังสือ